ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง ของนางวรัชยาประจำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ด้วยความยินดียิ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความจำเป็นและความต้องการของผู้เรียนตามบริบทท้องถิ่น มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และสนับสนุน ให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ โดยมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาของผู้เรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษาตลอดจนจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการบริหารงานทั้งสี่งาน ได้แก่ งานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน มีกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง และกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดตั้งสภานักเรียน ส่งเสริมความเป็นผู้นำ รวมถึงส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะอาชีพ สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษาเชิงรุก มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยได้นำมาเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนางาน พัฒนาผู้เรียน และพัฒนาสถานศึกษา มีการดำเนินงานจนบรรลุผลตามเป้าหมาย เชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตามความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ระหว่างผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นผู้บริหารในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เผยแพร่นวัตกรรม การบริหารสถานศึกษา Number One Model และประสบการณ์ทำงานแก่คณะผู้บริหารใหม่ รวมไปถึงการเผยแพร่นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ให้แก่สถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายและใกล้เคียง และเป็นวิทยากรในการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา สถานศึกษามีการบริการสถานศึกษาที่เป็นที่ประจักษ์ มีผลงานระดับจังหวัด ระดับสพฐ หรือระดับชาติ เป็นโรงเรียนต้นแบบในการศึกษาดูงานของสถานศึกษาอื่นๆ นอกจากนั้น นางวรัชยาประจำ ยังเป็นคณะกรรมการ กตปน คณะกรรมการบริหารอัตรากำลังของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง และคณะกรรมการพี่เลี้ยง โคชชิ่งของผู้บริหารบรรจุใหม่ การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางวรัชยาประจำ ปฏิบัติตนโดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้อง กล้าคิด ตัดสินใจ แสดงออก และทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นผู้มีวินัยและรักษาวินัย การดำเนินงานทั้ง สาม องค์ประกอบในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ สถานศึกษา รางวัลชมเชย โรงเรียนพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับยอดเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับสอง ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเขตตรวจราชการ เป็นสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดประสบการณ์ด้วยกระบวนการ ห้า สอ สำหรับเด็กปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนำผล อาร์ ที ไปใช้พัฒนาการศึกษา โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนำผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ไปใช้วางแผนคุณภาพการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนำผลการประเมิน โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ไปใช้วางแผนคุณภาพการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับยอดเยี่ยม การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ วิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การรับรองมาตรฐานโรงเรียน อย.น้อย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข